สวัสดีครับ <laughs> ยังเหมือนเดิม <laughs> เออผมมีจะแจ้งว่าผมเปิดเปิดสมาชิกได้แล้ว เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนก็สามารถที่จะสมสมัครสมาชิกได้เออยี่สิบบาทเองต่อเดือนเดือนละยี่สิบบาท แล้วก็เดี๋ยวเวลาทุกครั้งที่ผมทำคลิปที่เป็นแบบว่าคลิปใหญ่อะมันก็จะมีการใส่ชื่อไปด้านหลังแบบว่าขอบคุณเพื่อนๆอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนกันก็สามารถกดได้เลย แบบ นั่นแหละเออผมก็ไม่นึกว่าจะ จะจะมีแบบแบบเออมีมีเปิดทำรายได้อะไรงี้ได้ด้วย หมายถึงว่ารู้ว่ามันทำได้แต่ไม่ได้หมายถึง แต่ไม่รู้ว่าผมอาจจะทำได้ <laughs> มันเป็นมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะแต่สำหรับผมผมว่ามันมันเจ๋งมากเลยอ่ะแบบดูสิเราเราเราทำมันเล่นๆอ่ะแล้วมันก็ มีคนดู มีคนสนับสนุนด้วยมีมีมีพี่ปอนแล้วก็มีมีเพื่อนผมคนนึงแล้วก็ อีกคนนึงอีกคนนึงด้วย ขอบคุณครับ เจ๋งมากเลย เฮ้ยนากาคุก้า เอ้ยเดี๋ยว แกรู้เปล่าวันเนี้ยแกไม่รอดแน่ นี่แน่ นี่ นากาคุก้านี่เป็นหนึ่งในมอนที่ผมชอบมากๆเลย ผมรู้สึกมันเท่มันเท่มากอะตัวมันสีดำๆด้วยสีดำ นี่แน่ลงมาก่อนได้ไหมอ่ะมันแคบนะตรงเนี้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนข้างปีกเหรอ เออ นี่นี่นี่ผมจะเอาปีกข้างนี้เออ โอเคมาพร้อมรบแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวลงก่อนดีกว่าลงก่อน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 เว้ยลงก่อน มามาเจอกันหน่อย นี่แน่นี่แน่นี่แน่จ้าฮู อู้ เฮ้ยนึกว่ามันจะหมุนสองครั้งนั่นมันโอโดการอน โจะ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  อือ อุ้ยไม่โดนไม่โดน ดูดิเวลาโดดมันมีเสียงใบมีดด้วยชิบชิงชิบชิง เออไม่มีอะไรอยากก่อหัวเล่นเฉยๆนี่โอ้ยโชว์โชว์โชว์ นี่ โอ้ ไม่ล้มเว้ย นี่ไงนี่ไง เออไม่โดน โอ้ย มาเอาปากกัด โอ้โหเอาห่างกระแทกเหรอ ไม่เป็นไร นี่แน่ขอจ่อหัวนายหน่อยดิ เออ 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 สวย โป๊กเขาให้ เจาะเลยเจาะเจาะอือหืออือหือนี่แหละที่ผมโปรดปรานอือหือ นี่แน่นี่นี่นี่แน่ โอ้โอ้ อาอาอา จิ้มจิ้มอุ้ยจิ้มอีกแล้วเออแทงแทง เฮ้ยมองไม่เห็น โจะโอ้ย ตีแน่หัวแตก ฟันหักเหรอ ปวดอะดิปวดมันปวดไปถึงกราม มันร้าว ไม่โดนไม่โดนเหมือนกัน โอ้ อืม โอ้ยคมหายคมหาย ไม่แน่ ว้าว เราโดนจู่โจมแล้วเราโดนโจมจู่ว้าย จะมาเอาไอ้นี่จะมาเอาสลิงเกอร์หน่อย เออ ย้ายที่ก็ย้ายไป อยากไปไหนก็ไปเลยง่ายมากเลยเอาแล้วก็ผมเราจะทำการตามมันไปด้วยความเร็ว boost boost เสียบประจานขาดเลย อวัยวะฉีกขาด อวัยวะฉีกขาด ตีเนี่ย เอ้ยโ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 อ้ย ยาฮูเอา โอ้ อวัยวะฉีกขาดฉีกขาดอวัยวะฉีกขาด ยังโดนเว้ย เอา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กบอยู่กบอยู่กบอยู่ เฮ้ยทำไมนายไม่ตีโดนกบอ่ะโอ้โหขี้โกงดิ เนี่ยเนี่ย นี่แน่นี่แน่ เพื่อนๆได้ฟังไหมซิกมาซิกมาบอยแบบเต็มไอจีผมเลยอะ เอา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 ให้แน่ให้แน่ทำอะไรทำอะไร โอ้ โอ้โหเจาะรูเบิกบาน นี่ไงผมกำลังใช้หอกโล่ทิ่มแทงรูมั่นใจของนากาคุก้า สวยช็อตสุดท้ายโดนด้วย อืม รุนรุนรุนรู้สึกว่าช่วงนี้ผมเล่นหอกหอกโล่เยอะมากเลย อือ ไว้ มันแหวกเยื่อพรหมจรรย์ป่าไปแล้ว โอ้โห ความฟินของหอกโล่นี่มันอะไรกันเนอะ ผิดทาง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  อ๋อ มันไปเร็วว่ะ เลี้ยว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 ทิ่มแทง อู้ แทงปากหน่อยไงกินเจไงกินเจ เออ เออ เฮ้ย เอาติดสถานะ ติดสถานะตาปรือมองไม่เห็นหาไม่เจอ นี่เลย แล้วเราก็สวนเลยผมมั่นใจว่ามันตายแน่นอน อ้าว ไม่น่าตายแล้วแต่ถ้าแบบนี้ โอ้โหแทงรูมั่นใจนั่นไงตายว่ะโอ้โหรูมั่นใจคือจุดอ่อนของมอนทุกตัวในเกมนะทุกคนนะ รูมั่นใจนี่คือแบบว่าล้อเล่นด้วยไม่ได้เลยอะ เอาล่ะ thank you ครับผมอย่าลืมนะครับสามารถกดเป็นกำลังใจให้ได้สมัครสมาชิกเดือนละยี่สิบบาทบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับผม